สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลของ หลวงปู่หุน วัดบางผึ้งฉะเชิงเทรานะครับ กับเหรียญห่วงเชื่อมรุ่นแรก นะครับ รุ่นเมตตานะครับ รุ่นนี้ก็รูปแบบเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่ห่วงเชื่อมพิมพ์ครึ่งองค์ด้านหลังก็เป็น โอ้โหเป็นพระปิดตาด้วยนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปี สองห้าห้าแปด นะครับ รายการทั้งหมดจะเป็นรายการจองทั้งสิ้นเลย วันนี้มีตัวอย่างก็จะเป็นนี่ครับ โอ้โหเนื้อทองระฆังแล้วก็เนื้อนี่ครับ เนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับ แตกในพิธีโอ้โหสองเหรียญนี้เป็นห่วงตันซะด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูใบรายการกันก่อนสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะนี่ครับ รุ่นเมตตาปีห้าแปดนะ รายการชุดทองคำก็มีนะครับ และส่วนรายการจองอื่นๆก็จะเป็นเนื้อเงินเนาะเนื้อเงินอยู่ประมาณ สองพัน บาทนะครับ ส่วนนวะหน้ากากเงินก็อยู่ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ นวะลงยาอยู่ประมาณหกร้อยเก้าสิบเก้าอัลบาก้าเนี่ยอยู่ห้าร้อยนะครับ ส่วนทองระฆังที่เราดูที่เราให้ดูเนี่ยทองระฆังเนี่ย ก็จะเป็น ราคาจองสามร้อยบาทนะครับจะสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญและส่วนเนื้ออื่นๆก็ ประมาณสองร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับส่วนถ้าเป็นเหรียญนี่ครับ เนื้อชนวนห่วงตันนะครับนี่บูชาที่วัดวันพิธีเนี่ยสองร้อยบาทนะ จะสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ส่วนแจกทานก็มีแจกทานเนี่ยจะเป็นเนื้อทองแดงมันปูเจาะห่วงนะครับอันนี้แจกในพิธีก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับในพิธีก็จะมีเป็นล็อกเก็ตด้วยนะล็อกเก็ตรุ่นเมตตาจะสร้างน้อยด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรูปแบบความสวยของเหรียญเหรียญค่อนข้างจะคมชัดและสวยเลยนะครับนี่ครับ องค์แรกครับเป็นเหรียญเมตตานะครับเป็นเนื้อทองระฆังรุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนด้วยนะครับ มามาดูครับ นี่ครับโอ้โหห่วงเชื่อมชัดเจนนะนี่ครับโอ้โหในใบหน้าของหลวงปู่หุนครับหรือหลวงตาหุนนะวัดบางพึ่งนะครับนี่ ต่อโค้ดศาลานะครับ มีวอแหวนด้านในนะครับ ด้านหลังจะเป็นพระปิดตานะครับนี่ห่วงเชื่อมพระปิดตาอักขระเลขยันต์ แล้วก็มีนี่ครับตอกเนื้ออยู่ข้างล่างนี่คอระฆังครับ คอระฆังก็เนื้อทองระฆังนะครับนี่ ชื่อรุ่นอยู่ข้างบนเมตตานะอ่ะแล้วอีกหนึ่งเหรียญครับที่เป็น เนื้อมหาชนวนมวลสารนี่อันนี้จะเป็นห่วงตันแทนนะครับ ห่วงตันนะนี่ครับเนื้อมหาชนวนมวลสาร ก็ต่อโค้ดชอช้างนี่ครับเนื้อชัดเจนนะต่อโค้ดชอช้างครับ โอ้มหาชนวนเนื้อมหาชนวนอย่างดีเลยครับโอ้โห ตอกเลขโค้ดข้างหน้าเหมือนกันนะครับโอ้โหค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดติดตามเอ็มสายบุญด้วยละกันมีแบ่งปันทุกรายการแน่นอนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ